สวัสดีค่ะกลับมาพบกับทีวีระบายน้ำอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้สำนักการระบายน้ำก็มีการจัดกิจกรรมดีๆขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในหัวข้อกิจกรรมรณรงค์การต่อต้านการทุจริตและคอร์รัปชันค่ะสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมค่ะ ค่ะณตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านอดิศักดิ์ขันตีนะคะผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำค่ะสวัสดีค่ะ ท่านคะมีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างคะในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ครับทำให้ ข้าราชการและลูกจ้างในหน่วยงานเนี่ย ได้สำนึกนะได้ร่วมรณรงค์ต่อต้านการคอร์รัปชันหรือการทุจริตในวงราชการ ก็เป็นโครงการที่ดีที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะท่านคะอยากให้ท่านช่วยเชิญชวนข้าราชการชาวระบายน้ำนะคะข้าราชการแล้วก็ลูกจ้าง ให้หันมาต่อต้านการทุจริตนะคะ
ครับอันนี้เราก็ มีการกำชับในเรื่องเกี่ยวกับ การปฏิบัติงานในเรื่องการ ทุจริตใน หน่วยงานด้วยนะแล้วก็อยากจะเชิญชวนเนี่ยข้าราชการและลูกจ้างนะฮะผู้เกี่ยวข้อง ต่างๆที่อยู่หน่วยงานก็ ร่วมมือร่วมใจแล้วก็ ปลูกจิตสำนึกแล้วก็ตั้งใจที่จะปฏิบัตินะ ไม่ ทำการทุจริตในขั้นตอนหรือระเบียบอะไรต่างๆของวงราชการซึ่งก็จะเป็นการส่งเสริม ทัศนคติหรือ แนวความคิดต่างๆของคนในหน่วยงานให้มีทัศนคติที่ดีกับหน่วยงานก็ต่อชาติบ้านเมืองด้วยเพราะตรงนี้ถือว่าเป็น กิจกรรมสำคัญและใหญ่นะซึ่งทุกหน่วยงานในภาครัฐและเอกชนก็มีการรณรงค์เรื่องนี้อยู่แล้วอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะณตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับท่านเลขานุการสำนักการระบายน้ำนะคะท่านคะวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะเนื่องจากว่าในเรื่องของการลด การทุจริตและก็การประพฤติมิชอบในวงราชการเนี่ยเป็นกลยุทธ์หนึ่งในการสร้างราชการใสสะอาดของกรุงเทพมหานครสำนักการระบายน้ำซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งโดยการนำของท่านผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำคือท่านผอ.อดิศักดิ์ขันติก็มีนโยบายที่จะ กระตุ้นให้ข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ในสำนักการระบายน้ำเนี่ย ลดแล้วก็ทำตัวให้ห่างไกลจากการทุจริตและคอร์รัปชันรวมทั้งลุกขึ้นมาต่อต้านการกระทำที่มีเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะโดยการเราจะสำรวจความคิดเห็นของประชาชนแล้วก็ของผู้ที่มาใช้บริการรวมทั้งผู้ที่มาทำงานกับกรุงเทพมหานครในกรณีที่ พบเห็นการทุจริตก็ให้แสดงความคิดเห็นมาว่าควรจะดำเนินการอย่างไรนะคะและในขณะนี้เองเนี่ยเราก็พยายามรณรงค์โดยการเดินรณรงค์หรือว่าเชิญชวนให้เจ้าหน้าที่ในสำนักการระบายน้ำทั้งหมดนะคะได้เห็นและก็ตระหนักถึงความ สิ่งที่ไม่ดีของการคอร์รัปชันแล้วก็การประพฤติมิชอบในวงราชการ แล้วก็เชิญชวนให้ทุกคนของเรามาร่วมกัน Stop Corruption ค่ะ
คอร์รัปชัน ขอบคุณค่ะ
พร้อมกันนี้ เลขานุการสำนักการระบายน้ำ ได้นำเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเลขานุการ เดินรณรงค์ตามหน่วยงานต่างๆ ของสำนักการระบายน้ำ ขอฝากไว้นะคะ หากพบเห็นการทุจริต สามารถแจ้งได้ที่เบอร์โทร 02-248-5115 หรือทาง Facebook และ Twitter ของสำนักการระบายน้ำ bkk_base หรือทางเว็บไซต์ dds.bangkok.go.th ค่ะ
ด้วยรัก
และนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของสำนักการระบายน้ำ
จากใจ ที่เธอมีให้กัน
สำหรับในครั้งหน้าจะมีกิจกรรมดีๆอะไรนั้นโปรดติดตามในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ด้วยเสียงสวรรค์ที่เธอสร้างฉันมา จะขอขอบคุณ ตอบแทนด้วยสัญญา จากนี้จะทำสิ่งที่ฝัน ความหวัง ที่คนกรุงเทพฝากไว้ จะเป็นแรงใจที่ผลักดันฉัน จากนี้ด้วยเรี่ยวแรงที่มี ฉันขอทำความดี ทุ่มเทชีวิตนี้สร้างสรรค์ ฉันจะทุ่มเท หัวใจ เพื่อความสุขของพี่น้องไทย จะห่วงใยดูแล ใส่ใจ เพื่อคนกรุงเทพตลอดไป